อ่า
ดราม่ามาอีกแล้วครับทำไม DSK ต้องมีเครื่อง Ultrasound ในการ consult กับแพทย์เนี่ย แค่แพทย์เก่งอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าแพทย์ไม่ได้เก่งจริงทำมาเพื่อหลอกเอาเงินหรือเปล่าเนี่ย หยอกเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ต้องบอกว่าในการทำทุกหัตถการเลยเนี่ย แพทย์ไม่สามารถมองเห็นโครงสร้างภายในด้วยตาเปล่าอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยแพทย์ใช้ประสบการณ์ใช้ความชำนาญที่เรียนมานะครับ หรือชั่วโมงบินในการทำงานเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อทำให้การรักษาเนี่ยตรงจุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุด แต่ในยุคที่เครื่องยกกระชับเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดนี้ ใครก็อยากเข้าถึงหัตถการใช่ไหมครับ แต่ DSK Clinic เนี่ยเรายิ่งเล็งเห็นความสำคัญนะครับในการเข้าใจปัญหาถึงโครงสร้างก่อนตัดสินใจทำมากๆเลย จึงได้นำโปรแกรม Ultrasee เนี่ยเข้ามาให้แพทย์ของเราได้ใช้นะครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Ultrasound วิเคราะห์ชั้นผิวของคนไข้ก่อนที่จะได้รับการรักษาจริง ซึ่งเครื่องนี้นะครับช่วยให้เราสามารถดูได้นะครับว่าไขมันเนี่ยเยอะน้อยแค่ไหนผิวของแต่ละชั้นเนี่ยเป็นยังไงแบบ real time กันเลยนะครับพร้อมกับวางแผนจำนวน Shot ระดับพลังงานให้ลงลึกให้ตรงจุดไม่เสียเปล่าทุก Shot ที่คุณจ่ายแน่นอนนะครับเพราะเราเชื่อว่าการรักษาตรงจุดและให้หายจริงเนี่ยไม่ใช่แค่การหว่านแหหรือการใช้พลังงานแบบเดียวกันกับทุกใบหน้ากับทุกคนนะครับถ้าหมอใช้โปรแกรม Ultrasee ในการดูชั้นผิวแล้วปรากฏว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการทำหัตถการนั้นๆแพทย์ก็จะแนะนำเป็นหัตถการอื่นนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่า ตรงจุดกว่า และผลลัพธ์ดีกว่าครับแล้วถ้าคิดว่าการมีบริการนี้คลินิกจะคิดเงินเพิ่มหรือเปล่าแน่นอนครับว่าไม่คิดครับ DSK ไม่คิดเงินเพิ่มนะครับสำหรับการใช้บริการนี้นะครับต้องบอกว่า DSK เราไม่เคยคิดอะไรเพิ่มเลยในการที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา เราให้คนไข้ได้ใช้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การ consult กับแพทย์ครั้งแรกเท่านั้น หากคุณกำลังมองหาคลินิกที่พยายามเพื่อคุณขนาดนี้นะครับให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มาอันดับหนึ่งต้อง DSK Clinic เท่านั้นครับจะรออะไรกันอยู่ครับเนี่ยอยากทำหัตถการไหนรีบจองเข้ามาเลยนะครับ